แวนแล้ว ตอนนี้คือชอบแบบสูง ขาว ตี๋ และที่สำคัญเลยนะ ต้องติดเหล็กดัด
ต้องติดเหล็กดัด
เวลาเห็นคือละทวยเลยนี่คือสเปคใหม่ของฉัน
เฮ้ย ฉันรู้จักอยู่คนนึงเว้ย
หุยจริงเหรอ
เออ ตรงตามสเปคแกเป๊ะ
เฮ้ยทำให้รู้จักบ้างดิ
ได้ดิ เดี๋ยวฉันพามาตอนนี้เลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยนางก้อย
ว่าไง
ช่วงเนี้ยไม่เห็นไปแว้นด้วยกันเลยนะ
เลิกละ ไม่มีแล้วแฟนเด็กแว้นไม่ใช่ทาง
เฮ้ย แล้วแฟนใหม่แกอ่ะมันเป็นทางแบบไหนอ่ะ
ลาดยาง เรียบขึ้นเยอะ
ฉันหมายถึงแฟนใหม่แกเป็นยังไงไม่ใช่ถนนหนทางโว้ย
ก็คือ no แวนแล้ว ตอนนี้คือชอบแบบสูง ขาว ตี๋ และที่สำคัญเลยนะ ต้องติดเหล็กดัด
ต้องติดเหล็กดัด
เวลาเห็นคือละทวยเลยนี่คือสเปคใหม่ของฉัน
เฮ้ย ฉันรู้จักอยู่คนนึงเว้ย
หุยจริงเหรอ
เออ ตรงตามสเปคแกเป๊ะ
เฮ้ยทำให้รู้จักบ้างดิ
ได้ดิ เดี๋ยวฉันพามาตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยเหรอ แกมันเปรี้ยวอะ
ไอ
ทำเลยนะเว้ย
เออ ได้เลย
รอในห้องน้ำนะเว้ย
ได้เด้
ชิงช่องรอดีกว่า อุ๊ย ไอ้พลอย พาพี่มาแล้วเหรอ เสียงอะไรวะ โอเคโอเคโอเค เสียงอะไร
เป็นไง ชอบไหมชอบไหม
เชี่ยอะไรเนี่ย
ตรงตามสเปคแกเป๊ะ ผู้ชายติดเหล็กดัด
ติดเหล็กดัด
เออ
อีพลอยติดเหล็กดัดคือติดเหล็กดัดฟันไม่ใช่ติดเหล็กแบบนี้
นี่ฉันเข้าใจผิดเหรอ
โอ้โหแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยพี่คะ ยิงฟันน่ะ นะเหล็กดัดก็ไม่มีแถมซ้อนเป็นมอไซค์
ปากดีนัก มึงนอนในนั้นแหละมันต้องออกมา
ไอ้พลอยแกช่วยฉันสิ
แกก็ลองคุยดูแล้วกันตรงตามสเปคแกเป๊ะเลยอ่ะงั้นฉันไปก่อนแล้วนะ
ไอ้พลอยอย่าเพิ่งไอ้พลอย
ปากดีอยู่งั้นแหละเดี๋ยวจะเชื่อมข้างบนด้วยปิดข้างบนอะไรอย่างนี้เลย
พี่ลองไปดัดฟันไหมล่ะเผื่อเราจะคุยกันได้
กูจะเปิดฝั่งนี้กูเชื่อมต่อฝั่งนี้เลย
เอาพี่คะสเปคหนูคือผู้ชายติดเหล็กดัดอ่ะ
ปิดเลยไม่ต้องออก นี่ไงก็ติดให้อยู่นี่ไง
เหล็กดัดฟันอ่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า